It feels like now I'm on the outside. Oh, we did everything right.
死だけだ。
ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปปอก็ขอฝากร้านเติมเกมของปอด้วยนะครับใครที่อยากเติมเกมในราคาถูกๆนะครับก็ราคาตามที่อยู่ในรูปภาพนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับบัญชีธนาคารมีแค่บัญชีธนาคารเดียวนะครับไทยพาณิชย์นะครับ408251372ครับชื่อพินโยนะครับทุกๆครั้งที่จะเติมขอใบสลิปด้วยนะครับ
俺が諦めるのを諦めろ。
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาแม่สาวหน้ามนและคนขายไข่กันทุกทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้ปอก็จะมาสอนวิธีการเล่น Nagato นะครับร่างวัยหนุ่มนะจ๊ะ เป็นร่างที่สู้กับฮันโซสลาแมนเดอร์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายแล้วก็เฟี้ยวฟ้าวดีนะครับก็ มีทั้ง4ธาตุเลยนะครับดินน้ำลมแล้วก็ไฟนะครับพร้อมกับ ulti จะเป็น เทวรูปม่านรีบหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมก็เป็น10หางนะครับผมพร้อมกับมังกรสีม่วงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเรามารู้จากวิธีการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับทำไมหน้ามันดูแปลกๆจังวะ <laughs> Nagato โอเคการโจมตีธรรมดาครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมไม่ขออะไรจังหวะนะครับผม แบบนี้เลย เรื่อยๆนะครับผม โอ้โหคล้ายๆแบบประมาณเล่น เพน SR นะครับผมไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสเต็ปในการตีนะครับตีจังหวะเดียวก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้กวนครับเนี่ย <laughs> เอาไปกวนดูนะครับทุกท่านเอาไปฝึกดูนะครับผม มันต้องอาศัยในการในไอจังหวะในการฝึกนะครับกว่าเราจะเก่งได้ในแต่ละตัวนะครับผม อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะดีดกลับมาด้วยนะครับทุกท่านดูนี่นะ เดินตีต่อนะครับ แค่นี้ก็พอ นี่ ได้เฉยเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าเราตีไปเรื่อยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม มาประมาณนี้ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามา มันไม่มี skill นะครับทุกท่าน คือ skill 1และ2จะเป็น skill เดียวกันนะครับแค่เราลูดซ้ายลูดขวาแล้วก็เลื่อนไปข้างบนข้างล่างนะครับผม เลื่อนเอานะครับ skill 1ก็ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ ผมจะอธิบายยังไงดีฟังกันดีนะครับก็คือตัวนี้อาจจะค่อนข้างอธิบายยากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า เราจะเล่นได้ ไม่ยากขนาดนั้นนะครับเล่นง่ายๆครับแค่เรา รู้ว่าตัวไหนมันเป็นไฟเป็นลมเป็นน้ำแล้วก็เป็นดินนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ ธาตุไฟกันก่อนนะครับ skill 1นะครับทุกท่านเห็นไหมตัวหนังสือสีแดงนะครับนะขวามือฟังกันดีนะตัวหนังสือสีแดงอยู่ขวามือนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เลื่อนไปเลยครับกด skill 1เลื่อนไปขวานะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ต่างกันทุกคนเห็นกรอบนะครับเห็นกรอบจอนะครับมันจะเป็นไฟนะครับทุกท่านเห็นไหม มันจะเป็นไฟมันบ่งบอกว่าตอนนี้เรา ใช้ไอ วิชานะครับธาตุไฟอยู่นะครับทุกท่านดูนี่ เนี่ยเห็นไหม ขอบจอจะเป็นไฟเลยทุกท่านเห็นไหมขอบจอจะเป็นไฟเลย เนี่ย skill 1ก่อนนะเนี่ยขอบจอจะเป็นไฟนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม ส่วน skill 2ก็เช่นกัน ถ้าเรา เลื่อนมาทางขวามือนะครับเนี้ย ก็เป็นไฟเหมือนกันนะครับไม่ต่างกัน เดี๋ยวปอจะมาสอนวิธีรวม skill นะครับ ให้เราสังเกตดูข้างจอนะครับว่ามันเป็นไฟอยู่นะครับ โอเคส่วน ต่อไปนะครับถ้าเรา เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมันก็จะเป็นดินอย่างนี้นะครับ skill 1ก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมเนี่ยที่มันมีไฟขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านั้น เราใช้คาถาไฟไปนะครับมันถึงรวมกันเมื่อกี้เป็นดินและไฟนะครับ ดูนี่นะครับข้างบน นี่อันนี้ก็เป็นดินเหมือนกันนะครับผม skill 1เลื่อนลงข้างล่างก็เป็นดินนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ skill 2ไม่ต่างกันนะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับ ให้เราเลื่อนไปข้างบนนะครับ skill 1ก่อน เป็นน้ำนะครับทุกท่านดูเป็นน้ำนะ นี่ โอเคนะครับผมส่วน skill 2ก็ไม่ต่างกันนะครับเป็นน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับดูดได้นะครับ2เลนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไฟครับสายฟ้านะครับไม่ใช่ไฟสายฟ้านะครับทุกท่านเห็นไหมขอบจอของเราจะเป็นสายฟ้านะครับมันบ่งบอกถึงว่า เราใช้คาถาสายฟ้าอยู่นะครับ เนี่ย skill 2ก็เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันเลย เนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเอาออกก่อน ต่อไป skill 1และ2นะครับวิธีใช้ธาตุลมก็กดติ๊กธรรมดาเลยนะครับกดค้างไว้ครับเนี่ย3ลูกนะครับไม่ต่างกัน ทุกท่านเห็นไหมขอบจอเราจะเป็นลมนะครับ พร้อมกับ เดินเร็วขึ้นนะครับธาตุลมนะครับผม โอ้โห <laughs> ห้าธาตุหรือเปล่าเนี่ยดินน้ำลมไฟแล้วก็สายฟ้านะครับโอ้สุดยอดนะครับ Nagato ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ มีลูกเล่นเยอะมากนะครับ เดี๋ยวปอจะมาสรุปให้ง่ายๆสมมุติว่าเราใช้ธาตุลมอยู่เนี่ยเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมขอบจอเราเป็นลมอยู่เนี่ยถ้าเราใช้ดินนะครับมันก็จะผสมกับลมนะครับดินกับลมก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมเมื่อกี้เป็นลมนะครับเดี๋ยวเปาจะใช้สายฟ้านะครับปุ๊บ แล้วก็มาใช้ดินนะครับก็จะเป็น นี่ไงสายฟ้าผสมดินนะครับผม ก็แค่นี้ไม่มีอะไรครับ Nagato นะครับ ส่วนน้ำนะครับเดี๋ยวปอจะใช้สายฟ้ากับน้ำนะครับดูนี่ skill 1ครับรูดขึ้นครับเนี่ยก็จะเป็นสายฟ้ากับน้ำนะครับรวมกันนะจ๊ะ ต่อไปนะครับไฟนะครับ ผมใช้สายฟ้าครับ นี่ไงก็จะมีไฟด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ให้เราสังเกตทั้งข้างจอนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในธาตุอะไรอยู่ ตอนนี้เราอยู่ในคาถาสายฟ้าก็ สายฟ้าผสมไฟก็ได้นะครับดูนี่ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะครับวิธีใช้เนตรสังสาระก็ตีไปประมาณนี้ครับทุกท่านจะเห็นเนตรสังสาระขึ้นมาไม่ว่า skill 1และ2กดได้นะครับ ดึง นี่ไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะเล่นง่ายๆครับทุกคนคงเข้าใจนะครับแล้วแต่เราจะเอาไปประยุกต์เอานะครับเนี่ย ดูดแล้วก็นี่ไง แล้วแต่นะครับจะเล่นยังไงก็ได้นะครับ นี่ไงพร้อมกับลมนะครับ นี่ไง ถ้าเราเห็นเนตรสังสาระนะครับ ก็ สามารถกดได้นะครับ เนี่ยต้องให้ไวนะครับ นี่ไง ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ว่า1และ2ก็กดได้นะครับผม โอเค หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับผม ส่วน คัมภีร์เสริม เนี่ยที่เป็นแบบนี้ก็คือคัมภีร์อันไหนก็คือคัมภีร์ คนที่เป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าออกขาวๆนะครับ ฟ้าอ่อนๆนะครับ นั่นแหละคัมภีร์นั่นแหละครับ ก็สามารถใช้กับ Nagato ตัวนี้ เอามาประยุกต์เป็น ดูดซับมานานะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับผม ตอนที่เรามานาหมดอย่างเงี้ย สมมุติว่าเรากด ulti ไปป้าบอย่างเงี้ย อันนี้ให้เราดู ulti ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ulti ไม่สามารถต่อ skill ได้นะครับ <laughs> ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกเล่นเขาเยอะนะครับ ที่เปาบอกไปนะครับ สมมุติว่ามานาเราหมดทุกท่านเห็นไหมมานาอยู่ข้างบน สมมุติว่าศัตรูโจมตีไม่ว่าอะไรก็ช่างนะครับ เราก็จะได้มานามา1เม็ดนะครับ แบบเนี้ยปึ๊บ นี่ไง เนี่ยกันนะครับ โอเค ปอก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปอก็ยังไม่หายไปไหน ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมให้กำลังใจปอด้วยนะครับ ปอก็จะทำคลิปไปเรื่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าด้วยนะครับ ใครมีอะไรอยากสอบถามก็คอมเมนต์มาได้เลย โอเค สวัสดีครับผม